ลำพงบุทุรอันนี้เมนหุ่มห้างมันก็พิกหาย,ยี่ห้อรุ่นมันโมเห็นจะมันยี่ห้ออย่างบรจักละ่ะหฮเบึงไคเบิงก็เห็นว่าหูสากบิโบโบมีหูสากหูสากรุดไปแล้ว เป็นในนี่คือซีเมนโบมีไฟละ่ะไฟคือสิเบิดละลองเปิดเบิงเปิดเบิงก็เงียบกิ๊บโบมีอย่างเกิดขึ้นมิดกิมซิมก็สิแก้เบิงเลยเอาตะละมิดแปะมาจิ้มด้านข้างมันบนหอยลีบ มันก็นมีเดอยหลอกอยู่อีกเบื้องหนึ่งก็มีจิ้มละกองเงี่มออกก็เห็นดอกลำโพงสองอันแล้วก็แขอ,อกมาปดใัยมันคุ้งสายพาย ดอกลำโพงสองอันบักคักอันนี้ดอก LED ก็สังเกตเบื้องบนมีนอ็อตกระใสตะระบิดแปรงัดเดรล็อกขึ้นเลย ัดโดยล็อกขึ้ืแลนะวกะ็พริกมาเบิงพริกมาเบิงสังเกตเบิงหอยที่ว่าหูสร้างหลุดออกว่าแผ่นมันลอกบอกหรือว่าจังใดสังเกตเบิงแผ่นมันบอลอก หลังจากสังเกตเบื้องว่าแผ่นมันบลลอกคอยกับซีอาหูสากตัวใหม่มาจอดใส่แต่ก็ต้องได้ถอดแผ่นปิ้นออกมาข้างนอกเพราะว่าคอยสีใส่ลมห้อนเป่าให้ตัวกวัวมันเปื่อยแล้วก็จะวางหูสากใหม่ใส่ อันนี้เป็นหูสากใหม่ที่ว่าเสียมาใส่ส่วนว่าห,หูสากตัวเก่ามันจักไปใส่โบหูจกักบบเห็นเลยอันนี้เป็นหูสากตัวใหม่กระใส่ลมฮ้อนเป่าเป่าให้ตะกวัวมันเปลือย ก่อนที่จะเป่าก็ยอดฟักก่อนหนหนึ่งจากนั้นก่อใส่ลมห้อนมาเป่าเผากับเป่าวนจากด้านนอกเข้ามาด้านในเพื่อให้แผ่นมันมีความห้อนพอๆกันตอนที่เป่ากับใช้แหนบหรือว่าคีมแป้งมาเคลียร์เบิงตก,กว่าว่ามันอ่อนว่ ตะกวัวมันอ่อนละลายแล้วก็วางหูสางลงไปจากนั้นกับแป้งให้มันเทียงดีแป้งให้มันเทียงแล้วก็เส้เนแนบเน้นไว้เน้นแนบติดให้มันให้มันติดดีเน้นแนบติดโดนๆจนกว่าตะกวัวมันจะแข็ง ตักกวกัวมันแข็งแล้วก็จังปะตอนนี้คุว่ามันแข็งละลองเคลียร์เบิงลองเคลียร์เบิงบบตกออกกัแปลว่ามันติดละเคลียร์เบิงบบตกก็แปลว่ามันติดแล้วตักวกัวติดแล้ว ก็ยังเหลือขามันอยู่ในแผ่นปินมีสามขาก็มีขาทางกลางบนเอใจว่าคือซีเมนวางไว้แต่ว่ามันมีขาขอบเบื้องเบื้องขวายมันเป็นไฟเข่าส่วนขอบเบื้องซ้ายเม็นเป็นกาวกระใสเสน้นลวดจอดหรือว่า ตักวกัจอดทีวาเสร็จนิดน้อยให้มันเหมาะสมกับสภาพเวียกแล้วก็ปอาไปค่อนจอดกา่าเอาไปนน้อยเรี่มเรมาจอดจอดให้ขามันติดดีตอนนี้มันติดดีแล้วขาข้างกลางนี่คือซีเมนว่วางไว้ละละแต่ก็จอดตต้มให้มันแน่นตต้ม ด้านข้างก็กระจอดให้มันติดเสียมดีๆจากนั้นก็แกีออกมาแก้งมาแล้วก็สิทล้องสาเบึง่ง ก็หาสาซากมามาเสียบซากยุทีหัวซากก็เห็นแสงไฟซากมันหงเป็นสีแดง่อยมือกั้งเบ่งก็ถือว่าโจดเหียมห้อยลองเปิดเบ่งเปิดเบ่งก็ได้แต่ว่าหูซื้อว่าแบตมันยังบ่ดเต็มเปิดเบ่งก็ได้อีหลี เปิดติดแล้วมันกระดับน่าจะเกิดจากแบตเตอรี่มันเบิดแหง้งต้องให้ไฟมันไปซาดแบตเตอรี่ก่อนหน่อย,หน,อยหนึ่งยังหน่อยจังคอยสิเปิดใหม่แล้วให้กะสิประกอบอัรฝฟาให้มันเหยมห้อยตอนนี้กะประกอบอัดฝฟาเาียมห้อยละหลังจากประกอบเหยมห้อยกะ วันนี้สิมาลองเปิดเบิงเสียบสากเบิงก่อนตอนนี้ก็เสียบสากไปแล้วเสียบบกเข่าเียบซากหิมห้อยมีมีไฟ led หีหงสีแดงซองเบิงทั้งใน เปิดบ่งเปิดเบ่งกระติดมีไฟแสงสีบะกง,งามกระถิ่นหยมห้อย